พุทโธนี่แหละจะพาพี่น้องทั้งหลายไปสวรรค์นิพพานได้นะพอตายจากนี้ปั๊บจะเกิดแน่ๆเลยเกิดในภพใดชาติใดแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของผู้จะไปเกิดนั้นเกิดมาเกิดด้วยกรรมท่านจึงไม่ประมาทกันไม่ดูถูกเหยียดหยามกันฐานะยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำอะไรอย่าดูถูกเหยียดหยามกันที่ไหนก็มีความรักกันมีความเมตตาสงสารกันมีการให้อภัยกันอย่าดูถูกเหยียดหยามกันกรรมของใครของเราคนนั้นก็เสวยเองคนอื่นไม่ได้เสวยแทนนี่เช่นสารพางร่างกายจริตนิสัยของเราเป็นยังไงก็เป็นกรรมของเราเอง ตายนี้เราจะไปแน่ๆนะ เช่นอย่างวันนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ผ่านมาแล้วเวลานี้เป็นปัจจุบันคือวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้รอเราอยู่แล้วนะนั่น ยังไงออกจากนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แน่นอนชาติก่อนผ่านมาเหมือนอย่างเมื่อวานนี้มาถึงชาตินี้คือเรากำลังเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ตายจากนี้เราจะไปเกิดอีกซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะ เราจะไปอย่างนั้นแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่น แล้วเราจะไปภพไหนชาติใดเกิดในสถานที่ใดจึงจะเหมาะสมกับเราซึ่งเป็นชาวพุทธให้รีบดัดแปลงตัวเองตั้งแต่บัดนี้ ถ้ามันจะผิดพลาดข้างหน้าแก้ซะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันก็ถูกต้องเอง แล้วก็เป็นคนดีได้ไปที่ดีได้นะถ้าปล่อยเลยตามเลยไปอย่างนี้ทั้งมาก็ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนอยู่ก็อยู่ไปงูปลาปลาไป ลูบคลำคลำหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้จิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ตายแล้วจะไปไหนจิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ไขว่คว้านะมันก็บอกอยู่แล้วนั่นตัวนี้แหละตัวจะไปไขว่คว้าในวันพรุ่งนี้คือชาติหน้า ให้รีบแก้ไขตั้งแต่บัดนี้นะ มัน ไม่เป็นอื่นนะอย่างเมื่อวานกับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แล้วชาติก่อนกับชาตินี้กับชาติต่อไป เป็นอันเดียวกันเลย ตายตัว ไม่เป็นอื่นพอตายจากนี้ปั๊บจะเกิดแน่ๆเลยจ้ะเกิดในภพใดชาติใดแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของผู้จะไปเกิดนั้น จะต้องไป เกิดตามบุญตามกรรมของตนนั่นแหละด้วยเหตุนี้เองศาสนาพระพุทธเจ้าถึงสอนไม่ให้ดูถูกกัน ไม่เหยียดดูถูกเหยียดหยามซึ่งกันและกันว่าต่ำต้อยน้อยหน้าฐานะยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำอะไรอย่าดูถูกเหยียดหยามกัน เพราะอันนี้เกิดมาด้วยกรรมของตนมันจะควรได้มากได้น้อยก็เป็นกรรมของตัวเองตกแต่งมาเองใครตกแต่งให้กันไม่ได้นะ เป็นรูปร่างกลางตัวนี่เป็นรูปมายาแล้วก็เป็นมาอย่างนั้น ตกแต่งก็ไปอย่างนั้นแหละ ตกแต่งแต่ผิวเผินเผินหลักใหญ่ตกแต่งไม่ได้นั่นจะว่าไงหลักของกรรมอยู่ที่ใจ ตกแต่งมันไม่ได้แล้วต้องตกแต่งตั้งแต่บัดนี้แก้ไขเสีย แล้วมันจะดีขึ้นไปข้างหน้านะ เนี่ยท่านว่าเกิดมาเกิดด้วยกรรมใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามในน้ำบนบกสัตว์ทุกประเภทเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมด้วยกันทั้งนั้นมนุษย์เราก็เหมือนกันเช่นอย่างเมืองไทยเรานี่มีกี่ภาค ภาคไหนก็เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมเหมือนกันแล้วก็มาพบมาเห็นกันโดยที่ไม่ทราบว่าเราเกิดมาจากภพใด กำเนิดของสัตว์ตัวใดบุคคลใดหรือเทวดาตนใดไม่ทราบหากเกิดมาด้วยกรรมของกัน แห่งกรรมของตนด้วยกันทุกคนเพราะงั้นท่านจึงไม่ประมาทกันไม่ดูถูกเหยียดหยามกัน ให้ต่างคนต่างรักกัน เห็นบุญเห็นกรรมเป็น ของของตนด้วยกันทุกคนทุกคนแล้วจะไม่ดูถูกกันกรรมเป็นของของเราทุกคนกัมมัสสะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนินั่น เห็นไหมท่านแสดงไว้มีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเจ้าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นผู้ให้ผลนั่นบอกเลยดีชั่วกรรมกัลยาณังวาปาปะกังวาทายาโทภวิสามิเราทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรไว้เราจะได้รับผลของกรรมนั้นนั่น ให้เราเลือกเฟ้นตั้งแต่บัดนี้เลือกกรรมดีเอาไว้จ้ะ นี่แหละยังไงเราต้องเป็นไปตามกรรมนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ นี่แหละเราต่างคนต่างเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมอยู่ที่ไหนก็มีความรักกันมีความเมตตาสงสารกันมีการให้อภัยกันอย่าดูถูกอย่าหยามกันซึ่งเป็นการทำลาย หลัก อันใหญ่โตคือหลักกรรม ก็กรรมให้เกิดมาอย่างนี้ จะไปทำลายยังไงไม่ดูถูกปัญหาอะไรเนี่ย ไม่ดูถูกกรรมของใครของเราคนนั้นก็เสวยเองคนอื่นไม่ได้เสวยแทนนี่ไปดูถูกเขาทำไมกรรมของเขาเขาเสวยของเขาเองอย่าไปดูถูกเขานั่น มีของใครก็ให้ยินดีในของมีอยู่ของตนเช่นสารพางร่างกายจริตนิสัยของเราเป็นยังไงก็เป็นกรรมของเราเอง เราก็เสวยปฏิบัติต่อกรรมของเราเองนั่นมันก็เท่านั้นเอง ตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้นนะ นี่ลัทธินิสัยของเราที่มันเป็นเล่ๆร่อนๆหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้มันเป็นแบบสัตว์นะจำให้ดีนะคำนี้นะ ต้องนิสัยธรรมะแทรกเข้าไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธ ไปที่ไหนให้ลึกพุทโธเป็นที่เกาะนั่นแหละเรียกว่าผู้มีสาระในใจพุทโธนี่แหละจะพาพี่น้องทั้งหลายไปสวรรค์นิพพานได้นะ ไอ้เรื่องเล่ๆร่อนๆมันจะพาจมนรกนะจำให้ดีทั้งสองอย่างนี้ อย่า คุ้นกับมัน เกินไปจนลืมเนื้อลืมตัวหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ ตายแล้วจะไปที่ไหน นั่นที่นี่เจ้าของก็ไม่รู้จักว่าจะไปที่ไหนมันก็ไปแบบที่มันเคยไปเคยมานั่นแหละ เล่ๆร่อนๆตายไปร่มๆจมๆไปอย่างนั้น ถ้ามันแน่ในใจยังไงก็ไม่ไป ให้มันไปต่ำๆไม่ไปละมันแน่ในหัวใจแล้ว ดีดผึ่งเลยเดียว